สวัสดีครับมาพบกับช่องขนมโตเกียวบายนนท์อีกแล้วนะครับ เมื่อเช้าเราไปช้อปปิ้งที่ตลาดนัด ค่ายจีรประวัติที่จังหวัดนครสวรรค์มานะครับ นี่ครับผลที่ได้ครับ ไปสอยมาแล้วครับ น้องกระต่ายสี่ตัวนะครับ อันนี้เราใส่กรงไว้แล้วนะครับ ใส่กรงไว้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ใส่กรงโชว์ไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ผสมนะครับ ระหว่างพื้นเมืองกับ เอ็น ดี นะครับ เอ็น ดี หูหูสั้น มันก็จะได้ส่วน ส่วนดีของ เอ็น ดี หน้ามันจะก้อหน้ามันจะสั้น แล้วก็หูมันจะสั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้หูยาวครับ นี่ตัวนี้ผสมกำมะหยี่ครับ เอ้มาแล้ว ตัวนี้ผสมกำมะหยี่ดูสี สีจะออกแนวกำมะหยี่ เนื้อมันจะออกกำมะหยี่นิดๆนะครับ พันธุ์ผสม เราซื้อถูกๆมา มาเพาะไว้ครับ แล้วก็เตรียมขายนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวพ่อพันธุ์ครับ อันนี้เลี้ยงมานานแล้วครับ ได้ลูกไปหลายเที่ยวแล้ว ส่วนแม่พันธุ์ แม่พันธุ์หลบมาอยู่ตรงนี้ครับ แม่พันธุ์ น่าตอนนี้ขุดรูแล้วนะครับ ขุดเป็นรูแล้ว น่าจะ เดี๋ยวถ้าเขากัดขนแล้วเขาออกลูกเดี๋ยวจะถ่าย มาให้ดูอีก เป็นคลิปต่อไปนะครับ อ่าจะออกจะออก จะออกนะครับ จะออก ที่ให้น้ำนะครับ ที่ให้น้ำกระต่ายต้องต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ จะดี เพราะว่าเขาจะไม่ถ่าย ไม่อ่าไม่ปัสสาวะไม่เยี่ยวลงไปนะครับ แล้วก็ที่ให้อาหาร อาหารก็ต้องเป็นลักษณะของ เป็นดินเผานะครับ ถ้าเป็นพลาสติกเขาจะแทะ แทะแล้วบางทีไม่รู้ว่าเขาจะกินเข้าไปด้วยหรือเปล่า และอาหารถ้าเป็นตัวเล็กนี้เราให้แค่นี้พอนะครับ ถ้ามาสังเกตตอนเย็นนี้มันยังไม่หมดนี่เราต้องเททิ้งนะครับ เพราะเขาจะ เยี่ยวแล้วก็เขาจะอึใส่ไว้ พอกินไปเขาจะท้องเสีย แล้วก็ ถ้าตัวเล็กขนาดนี้นี่ อาจจะมีสิทธิ์ตายได้นะครับ ผักตามตลาดที่เป็น ผักคะน้าผัก กาด ผักกะหล่ำ ห้ามให้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะมันมีสารเคมีนะครับ คนทนได้นะครับ แต่กระต่ายทนไม่ได้นะครับ นี่ที่ให้น้ำนี่ครับเป็นลักษณะนี้พลาสติกจะอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กเนี่ยที่เขาที่เขาคอยดูดกินเนี่ยเขาแทะกินเนี่ยจะอยู่ข้างใน จะปลอดภัยที่สุด แล้วก็น้ำที่ใส่ แนะนำเป็นน้ำ น้ำขวดน้ำที่เรากินนะครับ อย่าใช้น้ำประปานะครับ เพราะว่ากระต่ายตัวเล็ก กระต่ายลักษณะนี้เดือนกว่าๆเนี่ยสองเดือนเนี่ยเขายังไม่มีภูมิต้านทานแล้วก็ คลอรีนแต่ละจังหวัดแต่ละที่มันก็ไม่เท่ากันนะครับ เป็นสาเหตุที่ว่าเวลาเราเลี้ยงกระต่ายแล้ว ตัวเล็กๆที่เราซื้อตามตลาดตามห้างตามเทศกาลอะไรมาเนี่ยครับทำให้มันกระต่ายเขา ตายได้นะครับ ข้อควรระวังก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตาม ช่องขนมโตเกียวบายนนท์ด้วยนะครับก็จะมี กระต่ายมีไก่มีปลา แล้วก็สอนทำขนม พากินเที่ยวไปเรื่อยครับ ครับแค่นี้ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย